ปึ๊บอ่ะโอเคอ่ะไล่เรียงกันมานะครับไล่เรียงกันมาทุกคำถามนะทุกคำถามคนเก่าใช้คำว่าไปยืนยันตัวตนนะครับ เพิ่งมาค่ะสวัสดีครับสวัสดีทักทายทุกคนนะครับสวัสดีครับอ่ะโอเคขอกินไปด้วยนะไม่ถือสากันเนาะไม่ถือสาเราค่อยๆคุยกันนะครับทองจะขึ้นอีกไหมจะขึ้นอีกครับที่บ้านมีน้ำพริกกะปิครับมาทานได้ขอบคุณครับเปลี่ยนเบอร์ต้องทำยังไงสิ่งสำคัญที่สุดเวลาคุณเปลี่ยนเบอร์เนาะ เอาอย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับไหนๆทุกคนเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ทุกคำถามของทุกคนที่ถามผมคุณสามารถไปหาคำตอบได้นะครับคุณสามารถไปหาคำตอบได้ www คนละครึ่งพัด .com นะครับ คุณเข้าสวัสดีครับคุณจร www คนละครึ่งพัด .com นะครับคุณเข้าไปได้และพอคุณเข้าไปเสร็จสับปั๊บเนี่ย ในหน้าสุดท้ายมันจะเขียนเลยนะครับคำถามที่พบบ่อย แล้วมันสามารถจะตอบได้ทุกคำถามเลยนะครับที่หลายๆคนถาม1คนที่ถามผมเข้ามาก็คือ เอาอย่างนี้คนที่ถามผมเข้ามาว่าคนที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่เอางี้ก่อนแล้วกันนะ1ผมไล่เรียงอย่างนี้ลำดับแรกคุณต้องมีแอปเป๋าตังก่อน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะทำผ่านแอปเป๋าตังมิฉะนั้นในมือถือของคุณเนี่ยในมือถือโอ้นี่เป็นยันอีกในมือถือของคุณคุณต้องมีแอปเป๋าตังก่อนคำถามคือโหลดกันหรือยังในแอปเป๋าตังมีแล้วนะคุณวออาวามีแล้วโอเคแอปเป๋าตังบางคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมไม่สามารถที่จะโหลดแอปเป๋าตังได้แอปเป๋าตังเนี่ยเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยมันจะโหลดได้เฉพาะ ถ้าเป็น iOS มันจะเป็น iOS เวอร์ชัน15ถ้าเป็น Android เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชัน10ถ้าใครที่เป็นสเปคต่ำกว่านั้นมันจะไม่สามารถโหลดได้นะครับพอคุณไม่สามารถคุณไม่รองรับ คุณไม่สามารถโหลดได้คุณก็จะไม่สามารถลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังได้ อันนี้เคลียร์นะครับ ใช่เวอร์ชั่นเก่าจะโหลดไม่ได้ และจะสมัครไม่ได้มิฉะนั้นลำดับแรกคือ1คุณต้องมีแอปเป๋าตังก่อนใครยังไม่ได้อัปเดตไปอัปเดตแอปเป๋าตังของคุณก่อนนะครับ1นะเดี๋ยวผมไล่เรียงไปทีละอันนะไปอัปเดตแอปเป๋าตังของคุณก่อนเพื่อให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดและวันที่20คุณถึงจะเข้าไปลงทะเบียนได้โอเคไหม อ่ะตัวเก่าใช้ไม่ได้นะครับใครที่เป็นโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยรุ่นเก่าๆอันนี้ใหม่อยู่ใครที่ใช้มือถือรุ่นที่เป็นรุ่นเก่าๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเวอร์ชั่นคุณสเปคเวอร์ชั่นคุณต่ำคุณจะไม่สามารถที่จะโหลดแอปเป๋าตังนะ ประเด็นสำคัญคือครั้งนี้ให้ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังซึ่งมันอยู่ในมือถือมิฉะนั้นคุณต้องมีแอปเป๋าตังก่อน อ่ะโอเคทุกคนมีแอปเป๋าตัง ทุกคนมีแอปเป๋าตังโอเค คำถามต่อไปที่ทุกคนถามผมบ่อยก็คือ ลบแอปไปแล้ว ลบแอปเป๋าตังไปคุณทำยังไงลบแอปเป๋าตังง่ายมากคุณก็เข้าไปโหลด แอปเป๋าตังของคุณผมกำลังดูคำถามอยู่นะคุณเข้าไปโหลดแอปเป๋าตังของคุณ ให้มันโผล่ขึ้นมาในนี้ก่อน พอบางคนโหลดได้โหลดไม่ได้และบางคนโหลดแอปมาแล้วคำถามสำคัญก็คือ 1โหลดมาแล้วจะทำยังไงมือถือเปลี่ยนไปแล้ว มือถือเปลี่ยน ทำไงดี มือถือเปลี่ยนคุณต้องไปที่กรุงไทยนะครับ มือถือเบอร์มือถือคุณเปลี่ยนไปแล้วคุณต้องไปที่กรุงไทยเพื่อจะผูกแอปเป๋าตังของคุณใหม่ โอเคไหมทุกคนโอเคไหมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนมือถือนู่นนี่นั่น เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรยังไงคุณก็ต้องไปยืนยันตัวตนซึ่งเวลาคุณโหลดมาแล้วเนี่ยมันบอกให้คุณนู่นนี่นั่นนะคุณก็ต้องไปยืนยันตัวตนของคุณให้ได้ก่อนในแอปเป๋าตังนะครับ คุณต้องยืนยันตัวตนให้ได้ก่อนในแอปเป๋าตัง และเวลาคุณไปยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังมันจะให้คุณทำได้หลากหลายวิธีเช่นมันจะบอกเลยว่าให้คุณยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM คุณต้องยืนยันผ่านตู้ ATM คุณก็ไปตู้ ATM แล้วมันจะมีขั้นตอนให้คุณทำคุณก็ทำตามขั้นตอนมันจะมีวิธีให้คุณสแกนหน้ามันจะมีวิธีให้คุณใส่บัตรเลขบัตรประชาชนที่หน้าตู้ ATM หรือบางทีมันจะให้คุณไปยืนยันตัวตนในกรุงไทยเน็กกรุงไทยเน็กก็คือแอปของกรุงไทย ก็ยืนยันตัวตนในแอปของกรุงไทย ถูกไหมคุณต้องยืนยันตัวตนก่อนวันที่20นะแก้ไขปัญหาทุกอย่างในแอปเป๋าตังก่อนวันที่20นะครับ โหลดมาแล้วสมัครแอปไม่ได้คุณต้องยืนยันตัวตนก่อนครับG Wallet ไม่เกี่ยวคือ G Wallet มันบอกอายุ18ปีใช่ไหมซึ่งวันนี้ผู้บริหารกรุงไทยเข้ามาแถลงแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะแก้ระบบเป็น16ให้ แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องไปกังวลกับ G Wallet เอาง่ายๆเอา แอปเป๋าตังให้คุณได้ก่อนเอาแอปเป๋าตังของคุณได้ก่อนเพราะ G Wallet มันอยู่ในเป๋าตังอยู่แล้วคุณเข้าใจใช่ไหม G Wallet มันอยู่ในเป๋าตังอยู่แล้วสมมุติ เอาอะไรดี อ่ะ อันนี้คือแอปเป๋าตังถูกไหม G Wallet นี่คือ G Wallet มันอยู่ในแอปเป๋าตังอยู่แล้วและหลายๆคนกังวลว่าเอ๊ะใน G Wallet มันต้อง18ปีกรุงไทยวันนี้ไปแถลงแล้วเดี๋ยวเขาจะดำเนินการจัดการให้แต่คุณเข้าไปตรงเนี้ยมันยังไม่อะไรเพราะเขายังไม่ได้เปลี่ยนให้คุณโอเคกับผมไหม โอเคนะ ไม่มีบัญชีกรุงไทยไม่เป็นไร คุณโหลดแอปเป๋าตังแล้วในแอปเป๋าตังมันจะมี G Wallet ด้วยถูกไหมแอปเป๋าตังมันจะมี G Wallet แล้ว G Wallet มันจะสามารถผูกกับบัญชีธนาคารได้เยอะแยะเลยคุณสามารถเติมเงินจากบัญชีธนาคารต่างๆเข้ามาอยู่ใน G Wallet แล้วเวลาคุณใช้จ่ายคุณใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังคุณเข้าใจผมนะใช่ไหมครับเข้าใจนะเข้าใจนะ คนที่ไม่มีมือถือนะครับผมอธิบายนิดนึงคนที่ไม่มีมือถือ และไม่ได้อยู่ในกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐ คุณต้องรอโครงการอื่นถ้าพูดง่ายๆก็คือคุณทำไม่ได้ครับ สิ่งที่จะทำได้ก็คือคุณต้องมีโทรศัพท์และมีแอปเป๋าตัง ถึงจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนี้ได้ส่วนคนที่ไม่มีมือถือ ตอนนี้ยังไม่มีช่องทางในการให้คุณไปลงทะเบียนนะครับซึ่งวันที่20ใครที่ผมลงคลิปไปแล้วนะใครผมลงคลิปไปแล้ว วันที่20 6 โมงเช้าคุณต้องรีบตื่นขึ้นมา ไม่ใช่ตื่น6 โมงนะเพราะมันให้แค่20 ล้านสิทธิ์เท่านั้น มิฉะนั้นก่อน6 โมงคุณตื่นมาคุณจ้องเลย แล้วคุณเปิดเข้าไป ในแอปเป๋าตังแอปเป๋าตังที่อยู่ในมือถือเนี่ยคุณเปิดเข้าไปนะคุณเปิดเข้าไป พอคุณเปิดเข้าไปเสร็จสับปั๊บแล้วยังไงมันจะมีแป้นหรือปุ่มใครไปดูที่ผมลงคลิปไปให้นะมันจะมีบอกว่าคนละครึ่งพลัสคุณกดเข้าไปคนละครึ่งพลัสและลงทะเบียนทำตามขั้นตอนเลย ซึ่งคนที่เคยลงทะเบียนในยุคของลุงตู่มันจะขึ้นเลยว่าให้เราลงทะเบียนและยืนยันเสร็จสับแล้วมันจะบอกเลยว่าเราได้ไม่ได้อันนี้รู้ทันทีส่วนหน้าใหม่คนที่ไม่เคยทำคนละครึ่งแล้วอยากจะใช้ในกลุ่มคนละครึ่งนี้ทำเหมือนกันเลย6 โมงเช้าวันที่20คุณตื่นก่อน6 โมงนะไม่ใช่6 โมงเดี๋ยวคนอื่นจะแยกมันกินหมด ก่อน6 โมงเช้าคุณตื่นมา6 โมงเสร็จสับปั๊บคุณเปิดแอปเป๋าตังคุณกดเข้าไปคนละครึ่ง แล้วมันจะให้คุณทำไปตามขั้นตอนลงทะเบียนนู่นนี่นั่นดูในคลิปผมลงทะเบียนเสร็จสับมันจะให้เราทำไปทีละขั้นสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนนู่นนี่นั่นเสร็จสับปั๊บคนที่เป็นหน้าใหม่ไม่เคยใช้คนละครึ่งในยุคไอเฟสที่5เลยมันจะให้คุณรอ3วัน รอ SMS หรือไปเช็คในเป๋าตังถ้าคุณได้สิทธิ์มันจะบอกเลยได้สิทธิ์นะครับไม่เกี่ยวกับบัตรผู้พิการครับคุณครับไม่เกี่ยวกับบัตรผู้พิการครับคุณต้องมีเป๋าตังก่อนนะครับคุณต้องมีเป๋าตังก่อนแล้ว G Wallet มันจะอยู่ในเป๋าตังครับ คนที่เปลี่ยนมือถือบอกไปแล้วนะครับว่าให้คุณ กรอกเข้าไปถ้าคุณจำเลขอะไรของคุณไม่ได้คุณต้องไปที่แบงก์ กรุงไทยนะครับบุคคลล้มละลายบุคคลล้มละลายถ้าเป็นบุคคลล้มละลายคุณไม่สามารถใช้บัญชีธนาคารได้ถูกไหม พอคุณไม่สามารถมีบัญชีธนาคารได้คุณจะไม่สามารถเติมเงินในส่วนของคุณไปได้ บุคคลล้มละลายก็จะไม่ได้คุณเข้าใจผมใช่ไหม เป็นรายเก่าแต่โทรศัพท์เวอร์ชั่นนี่แหละจะมีปัญหาก่อนอื่นคุณต้องทำแอปเป๋าตังของคุณให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ก่อน เข้าใจใช่ไหมครับซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่ามันไม่รองรับคุณก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้ร้านค้าสมัครเหมือนเดิมนะครับ คนที่ถามว่าร้านค้าสมัครเหมือนเดิมเนี่ยคุณเข้าไปดูนะ www.คนละครึ่งplus.com นะครับพอเข้าไปเสร็จสับปั๊บมันจะมีเขียนว่าร้านค้าคุณเข้าไปที่ร้านค้ามันจะมีบอกเลยนะครับว่าร้านค้าเนี่ยคุณสามารถดาวน์โหลดใบสมัครดาวน์โหลดจุดมันจะมีบอกพิกัดเลยนะครับคุณสามารถเดินไป ลงทะเบียนก็ได้หรือคุณจะลงทะเบียนในถุงเงินก็ได้นะครับสำหรับร้านค้านะ เดี๋ยวผมทำคลิปให้คุณฟุก คุณฟุกเข้าไปใน www คนละครึ่งพลัส .com มันจะมีส่วนของประชาชนที่เขาอธิบายไว้ให้และส่วนของร้านค้าแล้วจะสอนวิธีการลงทะเบียนในร้านค้านะครับ ค่อยๆนะ คนเก่าเคยได้แล้วยืนยันสิทธิ์ใช่ครับวันที่20เหมือนกันครับโอเค ถูกต้องนะเครื่องของเราแต่ทำให้แม่ได้ไหม คนถามผมเข้ามาเยอะเลยว่าเครื่องของเราทำให้แม่ได้ไหม ผมไม่อยากแนะนำอย่างนี้เลยจริงๆผมอยากให้1คน1เครื่อง1คน1เครื่องใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังซึ่งมันต้องเชื่อมโยงอยู่กับ G Wallet G Wallet มันอยู่ในแอปเป๋าตังมีนะครับแล้วมันก็เชื่อมกับธนาคารต่างๆ20ถึง26ให้ลงทะเบียนนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันที่20น่าจะมีคนลงทะเบียนไปหมดแล้วนะนี่ฉะนั้นไม่ต้อง20ตื่นมาเถอะตื่นมาลงทะเบียนให้ใช้จ่ายไม่เกินวันละ200บาทคำถามที่หลายๆคนถามผมเข้ามาก็คือใช้จ่ายไม่เกินวันละ200ถ้าสมมุติว่าวันนี้ฉันไม่ได้ใช้และพรุ่งนี้ฉันจะใช้400ได้ไหมไม่ได้นะครับตอนนี้เข้าไปคนละครึ่งพลัสไม่มีครับหมายความว่าคือตอนนี้มันขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้มันไม่มีปุ่มคนละครึ่งพลัสอยู่แล้วในเป๋าตังตอนนี้ไม่มีนะครับทุกคนเพียงแต่ว่าให้คุณเข้าไป www คนละครึ่งพลัส .com แล้วมันจะมีวิธีการต่างๆสอนคุณอ่านในนั้นได้เลยครับโดนอายัดคุณไม่สามารถเปิดบัญชีแล้วคุณจะเติมเงินคุณได้ยังไงคำถามผม 6 โมงเช้าวันที่20ครับ แม่ค้าสมัครในถุงเงินก็ได้หรือจะ walk out อุ้ย walk in ขออภัยคุณจะ walk in เข้าไป คุณกดเข้าไป www คนละครึ่ง plus แล้วมันจะมีนะครับว่าให้คุณดาวน์โหลดและให้คุณไปยื่นที่ไหนสำหรับร้านค้าหรือคุณจะทำในถุงเงินก็ได้16แล้วถ้าไม่เปิดบัญชีแล้วมันจะเติมเงินยังไงล่ะครับ16ถ้าไม่เปิดบัญชีอะไรก็ได้ที่มันมีเป๋าตังค์อะครับขออนุญาตกินไปด้วยนะ ใน TikTok 6,000 ใครที่ถามสอนวิธีการลงทะเบียนใครที่ถามผมให้สอนวิธีการลงทะเบียนคุณไปดูในคลิปล่าสุดของผม นะ TikTok ก็ได้นะ คุณไปดูในคลิปล่าสุดของผมวิธีการลงทะเบียนผมจะอธิบายแบบง่ายๆเอาไว้ นะคนที่ลงเฟส5แล้วลงทะเบียนเราใช้คำว่ายืนยันสิทธิ์ก็คือพอๆกับลงทะเบียนนั่นแหละครับแต่ขั้นตอนมันจะไม่ยุ่งยากเท่ากับคนใหม่ อย่างสมมุติ คนเก่าอย่างผมนี่คือเฟส5ผมกดเข้าไปเสร็จสับปั๊บผมกดลงทะเบียนมันจะไปตรวจสอบข้อมูลเลยมันจะไปตรวจสอบข้อมูลเลยแล้วเราจะรู้เลยว่าเราได้สิทธิ์ไหมแล้วกดยืนยันตกลงไปเลยนะครับแอปเป๋าตังให้ขึ้นยืนยันตัวตนคุณต้องไปยืนยันตัวตนก่อนนะครับเสียดายลูกสาวอายุ ไม่ถึง16อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอโครงการอื่นจะเก่าหรือใหม่ยังไงก็เริ่มวันที่20เท่ากันนะครับจะเก่าหรือใหม่ คุณก็ต้องลงวันที่20เหมือนกันแต่คำว่า20เหมือนกันสำหรับคนเก่ามันจะขั้นตอนมันจะง่ายมากเพราะเราได้ลงแล้วมันเหมือนมีข้อมูลอยู่แล้วถูกไหมครับมันเหมือนมีข้อมูลอยู่แล้วคนเก่ามันจะไม่ ขั้นตอนมันจะไม่ยุ่งยากเท่ากับคนใหม่คนใหม่มันต้องลงทะเบียนสแกนหน้านู่นนี่นั่นแต่คนเก่ามันมีข้อมูลอยู่แล้วลืมรหัสทำไงกดลืมรหัสแล้วมันให้ส่ง OTP ไปที่โทรศัพท์ของเราครับแล้วก็เข้ามากรอกใหม่ถ้ายืนยันตัวตนหมดแล้วทำทุกขั้นตอนหมดแล้ววันที่20ก็มาลงทะเบียนได้นะครับ ลงผ่านแอปเป๋าตังนะย้ำว่าคุณต้องมีเป๋าตังก่อนเงินหมื่นไม่มีแล้วจ้าคนรัฐบาลเนาะตัวเองมันไม่เกี่ยวกับผู้พิการมันไม่เกี่ยวกับคนแก่คนชรานะครับอันเนี้ย ถูกไหม คนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐคุณก็ได้ไปแล้ว 1,700 ก็คือ850บวก300ในเดือนพฤศจิกายน ส่วน เดือนธันวาก็คือ300บวก850ก็ 1,150 เอาไว้ซื้อของโอเคนะครับคนที่ทำบัตรประชารัฐไม่สามารถใช้กับโครงการคนละครึ่งได้นะครับเพราะคุณได้ไปแล้วคุณจะมาได้2เด้งไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้มันยังมีกลุ่มคนที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนเขาก็ยังน้อยใจอยู่ว่าเขาเอ๊ะทำไมเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อะไรเลยเหรอเพียงแค่เขาไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์ทำไงทำใจครับ ใช้คำนี้นะผมพูดตรงหน่อยโทรศัพท์ไม่รองรับแอป คุณต้องอัปเดตก่อนนะคุณปุกปุ้ย ปุกปุ๋ยสักอย่างหนึ่ง คุณต้องอัปเดตก่อนคนที่เวอร์ชันไม่รองรับอ่ะคนที่ไม่มีโทรศัพท์ให้คุณรอนโยบายต่อไปซึ่งผมก็ไม่รู้บัญชีโดนอายัดมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าคุณไม่สามารถที่จะเติมเงินของคุณเข้าไปซึ่งมันไม่ได้ไงครับโทรศัพท์เก่าเครื่องพังไปแล้วตอนนี้มันแก้แล้วนะครับใครที่กังวลว่า G Wallet ต้องเป็นอายุ18มันไม่เกี่ยวแล้วนะครับเขาแก้ให้แล้วครับ ถึงบอกว่าคุณไม่ต้องไปกังวลกับ G Wallet สิ่งที่คุณต้องกังวลคือคุณต้องมีแอปเป๋าตังค์คุณต้องยืนยันตัวตนทำนู่นทำนี่ในแอปเป๋าตังค์ให้คุณเรียบร้อยก่อนคุณหนุ่มพักผ่อนบ้างขอบคุณครับสแกนหน้าไม่ผ่านสักทีหนึ่งลองไปติดต่อธนาคารนะครับเผื่อเขามีวิธีการในการให้คุณยืนยันด้วยวิธีการอื่นธนาคารกรุงไทยครับบัตรประชาชนหมดอายุคุณต้องไปทำบัตรนะครับลบแล้วโหลดใหม่สแกนหน้าใหม่คืออธิบายอย่างนี้ คนที่ลบเป๋าตังค์แล้วผมก็ไม่รู้ว่าคุณลบไปยังไงนะคุณลบไปแล้ว คุณก็โหลดมาใหม่ พอโหลดมาใหม่เสร็จสับปั๊บอ่ะคุณก็ต้องยืนยันทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มกระบวนการยืนยันตัวตนของคุณใหม่ เข้าใจใช่ไหมครับ ในบ้านแดงไหนดูซิบ้านแดงว่ายังไงมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่กลับทำงานมาตรา33จะต้องใช้ช่องทางไหนเอาแล้วคุณทำไมไป เอามาตรา33มาเกี่ยวอะไรอะครับผมไม่เข้าใจใครอะผมจะบอกร้านค้าอีกครั้งนึงนะสำหรับร้านค้านะครับสำหรับทุกคนที่เป็นร้านค้าเนาะ คุณ ตอนนี้คุณสามารถเข้าไปได้แล้ว คือ www.คนละครึ่งplus.com แล้วคุณเข้าไปดูหน้าจอมันจะเขียนว่า สำหรับร้านค้า คุณเข้าไปกดดู มันจะมีเลยว่าร้านค้าประเภทไหนที่เข้าร่วมโครงการได้บ้างเพราะตอนนี้แท็กซี่ก็ได้สปาผมก็ได้นวดเนิร์ดอะไรได้หมดตัดลงตัดเล็บทำผมอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าไปเสร็จสับปั๊บแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างมันจะมีบอกเลยว่าดาวน์โหลดใบสมัครสำหรับคนที่จะเป็นร้านค้า เอาไปยื่นตามจุดเดี๋ยวเขาจะมีจุดบอกให้หรือมันจะมีขั้นตอนในถุงเงิน คุณเข้าไปดูได้มันจะมีวิธีการสอนให้นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไม่เปิดจ้าขึ้นว่าระงับชั่วคราว ต้องทำไงคุณอัปเดตเวอร์ชันหรือยังครับคุณต้องอัปเดตเวอร์ชันก่อนนะ ตอนนี้ทำอยู่หน้า G Wallet แล้วใช่ครับ โอเค คุณโหลดเป๋าตังเสร็จสับปั๊บคุณก็ผูกกับ G Wallet ได้เลยครับในเป๋าตังมันจะมีหน้าที่2ปัดไปมันจะเขียนว่า G Wallet คุณก็ผูกเป๋าตังกับ G Wallet ได้เลยนะครับมันอยู่ในนั้นแหละครับแต่มันอยู่หน้าที่2โอเคนะอุ้ยขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาช่วยกันตอบ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณได้ไปคุณจะได้ใช้เงินก็คือพฤศจิกาธันวานะครับเช็คสิทธิ์เฟส5ยังไงไม่เป็นไรครับเช็คสิทธิ์เฟส5ยังไงในวันที่20คุณกรอกข้อมูลของคุณกดลงทะเบียนเสร็จสับปั๊บถ้ามันอยู่ในเฟส5มันจะให้คุณทำแค่ยืน ลงทะเบียนใช่ไหมมันจะให้คุณแค่ยืนยันเพราะข้อมูลมันมีอยู่แล้ว มันจะขึ้นเลยว่าได้หรือไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่ สำหรับคนเก่าในเฟส5คุณไม่ต้องกังวลแล้วล่ะเพราะว่ามันทำพร้อมกันเฮ้ยพี่จูสวัสดีครับ กินอะไร กินคาโร่ครับเพราะว่าหิวเปลี่ยนบัตรประชาชนมาใหม่คำถามคือแอปเป๋าตังคุณมีปัญหาไหมล่ะถ้าไม่มีปัญหาไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ใครเข้าไปในเป๋าตังเพื่อจะไปลงทะเบียนทำไม่ได้นะครับ ตัวฟังก์ชันมันยังไม่ขึ้นมานะมันจะขึ้นมาในวันที่20เลยนะครับในวันที่ลงทะเบียนสแกนใบหน้าไม่ผ่านต้องไปธนาคารนะครับอ่ะโอเค ส่วนคนถามมาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คือคนละครึ่งเนาะคนละครึ่งอ่ะ มันใช้วันหนึ่งไม่เกิน200ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขอให้คิดแยกจากคนละครึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือคุณได้300อยู่แล้ววงเงินนะในการซื้อสินค้าคุณได้300อยู่แล้วและคุณบวกเพิ่มอีก850เท่ากับว่าเดือนพฤศจิกายนคุณมีเงิน 1,000 มีวงเงิน 1,150 บาทคุณสามารถซื้อของ ได้เลยนะ ซื้อในวงเงิน 1,150 บาทของคุณน่ะซื้อข้าวสารซื้อกะปิซื้อน้ำปลานู่นนี่นั่นน่ะ ได้เลยนะ มันไม่เหมือนคนละครึ่งนะครับขอแยกกัน แต่ คุณต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นนะ 1,150 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนฟังดีๆได้อย่าสับสนส่วนคนละครึ่งอ่ะ จะใช้วันละเท่าไหร่ก็ได้ไม่เกิน200พอไม่เกิน200แต่คุณก็ใช้ไปเหอะวันนี้5บาทวันนั้นเอาซื้อของนู่นนี่นั่น2เดือนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนย้ำอีกทีว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ขอบคุณหลายๆคนที่ช่วยตอบนะครับเปลี่ยนเบอร์มือถือ ถ้ามีปัญหาอะไรคุณต้องยืนยันตัวตนในแอปคุณก่อน มันไปเร็วมากอ่ะทุกคนไม่มีเงินหมื่นแล้วครับ เริ่มจากอายุ16ครับ โหลดแอปเป๋าตังมาแล้วค่ะเข้าไม่ได้ต้องทำยังไง โหลดมาแล้วเข้าไม่ได้หมายความว่าไงครับลงทะเบียนวันที่20ครับวันที่10หมายความว่าไงอันนี้ผมไม่เข้าใจครับไม่ต้องงงครับรัฐอย่างนี้ คนเก่าคนละครึ่งกับคนใหม่ ฟังผมใหม่นะ คนเก่าคนละครึ่งที่อยู่เฟส5และคนใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ วันที่20ทำพร้อมกัน อ่ะ นะวันที่20ทำพร้อมกันเพียงแต่ว่าสมมุติผมเป็นคนเก่าเนาะ ผมเป็นคนเก่าผมกดลงทะเบียนข้อมูลผมมีอยู่แล้วขั้นตอนมันจะง่ายมากเพราะข้อมูลมีอยู่แล้ว มันจะขึ้นมาเลยว่าให้เราแค่ตกลง เพื่อรอรับสิทธิ์ ส่วนคนใหม่ วันที่20คุณลงใหม่พอลงใหม่ข้อมูลมันไม่มีมันจะให้คุณทำแต่ละขั้นตอนเยอะขึ้นนะครับ ต้องสแกนหน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย วัน มิฉะนั้นเนี่ยคนเก่ากระบวนการจะน้อยส่วนคนใหม่กระบวนการในการยืนยันตัวตนสแกนหน้าตามลำดับขั้นตอนของเขาจะใช้เวลานานมิฉะนั้นไม่ต้องงงครับประกันสังคมไม่ได้เกี่ยวคุณอย่าเอาประกันสังคมมาเกี่ยวกันสิครับทำไมล่ะครับต้องดาวน์โหลดแอปเป๋าตังสิครับคุณต้องดาวน์โหลดนะครับทุกคนขอบคุณครับทำไมข้ามรุ่นหมายความข้ามรุ่นคะเด็กตั้งแต่7 ถึง 15ไม่ได้เหรอคะ16 ปีจ้า16 ปีสมัยก่อนมัน18ไงนี่เขาลด16ตกลงต้องใช้สิทธิ์ช่องทางไหนบัตรประชารัฐหรือคนละครึ่ง อ้าวถามผมแล้วผมจะรู้เรื่องไหมล่ะว่าคุณใช้สิทธิ์ประชารัฐหรือคนละครึ่ง เพราะมันก็ได้ทั้งสอง ประชารัฐเขาก็ได้1,700เข้าไปไงรอทบลงทะเบียน20ทั้งคนเก่าคนใหม่ใช่ครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนมัน ไม่ได้ซับซ้อนมันซับซ้อนแตกต่างกันเอาอย่างนี้แล้วกันคนที่บัตรประชารัฐ คุณลงคนละครึ่งไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะคุณได้ไป 1,700 ไงคุณจะมาเอาอีกอันนี้ก็ไม่ได้แล้วไงพลทหารทำได้ครับ 16 ถึง 20 ใช่ไหมคะอันนี้ไม่เข้าใจ ใครไม่เข้าใจลงย้อนไปดูคลิปผมนะ เขาไม่ได้ห้ามพระนะครับทุกคนเขาไม่ได้ห้ามพระเข้าแอปเป๋าตัง บอกให้เน็ตมือถือเข้าเน็ต Wi-Fi ไม่ได้คุณก็ต้องหา Wi-Fi ครับ คนพิการก็ต้องลงครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับอันนี้ทุกคน เคยมีบัตรประชารัฐปัจจุบันทำอยู่มาตรา33ยื่นเสียภาษีและยังไงครับ และ เคยมีบัตรประชารัฐปัจจุบันทำอยู่มาตรา33แล้วยังไงอะฮะในกรณีที่ มันไปเร็วมาก โอ๊ยตาลาย ทุกคนต้องดาวน์โหลดแอปเป๋าตังยืนยันตัวตนอะไรเรียบร้อยนะครับถ้าได้แล้วใช้ทุกวันเงินจะทบไหมไม่ครับ หลายคนถามผมมาอาจจะยังไม่เคยใช้อันนี้ผมไม่ว่านะอาจจะยังไม่เคยใช้คนละครึ่งเนาะเขาไม่ให้เกิน200สมมุติว่าวันนี้เราใช้สิทธิ์ของเราเกิน200แล้ว ถูกไหม แล้วเราจะไปซื้อของ เราใช้สิทธิ์ไปแล้วอ้าวเราจะไม่เหลือสิทธิ์ในวันนั้นนะครับเพราะเราได้ใช้เกินสิทธิ์ของเราและ200คุณก็ต้องออกเงินเต็ม 100% ของคุณไปส่วนวันนี้ฉันไม่ได้ใช้200พรุ่งนี้ฉันจะใช้400ไม่ใช่นะครับคุณก็ใช้ได้แค่200นะ โอเคเข้าใจตรงกันนะไม่มีโทรศัพท์ไม่ได้ครับของหนูลงทะเบียนยังไงหนูไปดูในอนุวัฒน์ TikTok นะครับพี่ลงไว้ให้ในคลิปหรือว่าดูในเพจบ้านฟ้าก็ได้นะพี่ลงไว้ให้ในคลิป คุณพ่อไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะรอโครงการอื่นนะครับไม่มีมือถือรอโครงการอื่นนะครับต้องมีมือถือครับคุณต้องมีแอปเป๋าตังฟารีดาฟารีดัมหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง คือ บางทีอ่ะในแอปเป๋าตัง เราเข้าไปมันจะให้เรายืนยันตัวตนซึ่งวิธีการในการยืนยันตัวตนมันจะแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเนาะมันจะให้ยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทยเน็กในมือถือบางคนมันจะบอกให้เราไปยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM บางคนมันจะบอกให้เราติดต่อธนาคาร ไม่เหมือนกันนะครับไม่เช่นนั้นถ้าคุณเข้าไปแล้วมันให้ยืนยันตัวตนมันจะบอกเลยนะครับว่าให้ยืนยันตัวตนด้วยวิธีการอะไรผมไม่ทราบ ข่าวในมือถือบอกว่าใครไม่มีมือถือให้ไปขอรหัสที่ธนาคารไม่มีนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดนะผมไม่รู้ว่าใครพูดลองถามคนนั้นละกันผมไม่รู้เพราะว่าผมรู้แค่เพียงว่าให้ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังค์ เพราะว่าคุณเข้าใจไหมว่าถ้าคุณไม่มีมือถือแล้วเวลาคุณไปสแกนอ่ะสแกนจ่ายซื้อของอ่ะมันต้องสแกนนะครับ มิฉะนั้นมันจะต้องเป็นกลุ่มที่มีมือถือถูกไหมครับ ไม่เข้าใจแล้วครับ20นี้ลงทะเบียนครับ20นี้คนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่เป็นไรคนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนอนอยู่บ้านเฉยๆครับเงินจะไหลเข้าไปเองตามเงินที่คุณได้200ใช้ยังไงคะ อันนี้คือถามจริงไหมหรือว่ายังไง เอาอย่างนี้ใครไม่เข้าใจในคลิปที่ผมลงผมอธิบายอย่างนี้ คนละครึ่งเนาะ เราวันนี้ เรามีสิทธิ์ในการใช้จ่าย200 บาท ถูกไหม ซึ่งเราก่อนเราจะใช้นะครับทุกคนรัฐจะมีวงเงินมาให้อยู่ใน เป๋าตัง เรามีหน้าที่เติมเงินจากธนาคารอะไรก็ได้เข้าไปใน G-Wallet นะ G-Wallet มันก็จะเชื่อมโยงกับเป๋าตังอยู่แล้ว และสมมุติว่าฉันอยากจะไปซื้อ ไก่ย่าง พอไก่ย่างถามแม่ค้าว่าไก่ย่างเท่าไหร่ แม่ค้าบอก50 บาท50 บาทเนี่ยเราก็เอามือถือของเราเนาะไปที่ร้านค้าแม่ค้าไก่ย่างเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งใช่ไหมเราก็เอามือถือของเราในแอปเป๋าตังเนี่ยในโครงการคนละครึ่งเนี่ย กดสแกนเข้าไปมันจะมีตัวบาร์โค้ดอ่ะ คุณสแกนเข้าไปเสร็จสับปั๊บ อ้าวไก่ย่างราคา50ถูกไหมรัฐจะออกให้ครึ่งหนึ่งคือ25 บาทซึ่งก็อยู่ในนั้นแหละส่วนเราอีก25 บาทมันจะอยู่เราต้องเติมเงินใน G-Wallet ไงของเรา เราเติมเงินเข้าไปเก็บไว้ใน G-Wallet มันก็จะออกมาแค่25 บาท ร้านค้าก็จะได้50 บาทโอเคไหมทุกคนมาตรา33ประกันสังคมนับว่าเป็นผู้เสียภาษีไหม ถ้าสมมติวงเงินของเรามันรายได้มันเกิน ประมาณแสนกว่าต่อปีอ่ะก็ถือว่าเราจะได้ 2,400 นะครับเพราะเราอยู่ในฐานระบบภาษีคุณเข้าใจผมใช่ไหมเพราะว่า ตัวเลขอ่ะมันไม่เท่ากันในเงินเดือนของแต่ละคนอ่ะเริ่ม 6 โมงเช้าจ้าวันที่20ขอบคุณที่ตอบนะครับส่วนใครที่ถามว่า G Wallet 18 18 อะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวกรุงไทยเขาแก้ให้นะครับโอ้โหใครมีสิทธิ์บ้างคะ โอ้โหอันนี้ย้อนกลับไปไกลเลยอะครับลองฟังคลิปล่าสุดนะครับ โอเคไหมทุกคนอันเนี้ยผมอธิบายสั้นๆง่ายๆนะซึ่งถ้าใครมีข้อสงสัยคุณสามารถเข้าไปได้นะครับ www.คนละครึ่งplus.com มันจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณรวมถึงปัญหาต่างๆที่คุณเจอด้วยเนาะส่วนน้องๆหลายคนคุณพ่อคุณแม่หลายคนเรื่องกยศ ผมพยายามติดต่อไปหาผู้บริหารกยศแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผู้บริหารกยศเขาจะให้สัมภาษณ์ไม่ให้สัมภาษณ์หรือจะตอบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพยายามจะถามให้นะว่าทำไมเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้ตังกันอะไรอย่างนี้ ติดตั้งแอปเป๋าตังไม่ได้อันนี้ไม่ทราบครับโทรศัพท์อาจจะไม่รองรับหรือเปล่าคือ ผมอะ ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียส กับคำว่า ระบบฐานภาษีเสียมารยาทนะกินไปด้วย เพราะ อะไรรู้ไหม เพราะถ้าคุณเข้าระบบไปเสร็จสรรพปั๊บกรอกบัตรประชาชนกรอกทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาให้ลงอะนะ มันจะขึ้น มาเองครับ มันจะขึ้นมาเองเลยว่าคุณจะได้ 2,000 หรือ 2,400 เพราะถ้ามานั่งตอบว่าฉันอยู่ในระบบฐานภาษีไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะตอบลำบากแล้วเพราะมันแยกย่อยมาก ถึงบอกว่าไม่ต้องซีเรียสกับคำว่าระบบฐานภาษีเนาะ เพียงแค่ว่าคุณกดเข้าไป พอไปถึงขั้นตอนที่มันให้ตกลงอ่ะ มันจะบอกเลยว่าคุณได้ 2,000 หรือ 2,400 คุณไม่ต้องมาคิดมากตอนนี้ครับ ลงทะเบียนให้ได้และลงทะเบียนให้ทันก่อนจำรหัสไม่ได้มันจะมีลืมรหัสนะครับ หรือติดต่อแบงก์กรุงไทยก็ได้ ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คือไม่ได้อยู่ในโครงการนี้ครับใช้วันละ200คือรวมทั้งของรัฐและประชาชนไม่ใช่ครับรัฐ200เรา200คุณเข้าใจใช่ไหมรัฐ200เรา200ครับโทรศัพท์เวอร์ชันเก่าโหลดไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะโอเคเนาะ